รีวิวหมากแตงใหญ่ครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ครับ หมากแตงครับ หมากแตง อันนี้ข้างหมากแตงครับ เบิ่งยอดหมากแตง ปลูกหลายอย่างครับพี่น้อง มีหมากหุ่งพร้อมครับ มีบวบพร้อม แตงครับ ลูกกำลังโต อันนี้บวบครับ บวบลูกโตๆ ยาวๆ เบิ่งบรรยากาศยามแลงๆ ครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับพี่น้อง เหลือกินก็ขายครับพี่น้อง หมากใหญ่ครับ อวบๆ หมากนี้ครับ หมากนี่เกินครับพี่น้อง ป๊าด ใหญ่กว่าแขนครับ ใหญ่กว่าแขนครับ ไซส์นี้ อันนี้คือยังใหญ่บ่เต็มที่เลยครับ แต่ลูกใหญ่อีหลีครับพี่น้อง เอามาเบิ่งฝั่งนี้ครับ อันนี้คือหมากบวบตายไปแล้วครับ เพิ่นก็สิปลูกพริกครับ ปลูกพริก มีพริก มีแตง มีน้อยหน่า ปลูกผสมปนเปกันไปครับ อันใดออกหมากยามใดก็กินอันนั้นครับพี่น้อง นี่ เป็นตาสะออนบ่ครับ เกินหมากนี่ ป๊าด พี่น้อง เกือบส่ำแขนครับ เกือบส่ำแขน เอา พาเบิ่งมะเขืออีกครับพี่น้อง คลิปก่อนๆ ให้เบิ่งมะเขือนะครับ มาเบิ่งดูมื้อนี้หมากแก่แล้วบ่ อื้อหือ ดกขนาดครับ เบิ่งดอก แย่งกันออกครับ มะเขือก็แย่งกันออก ป๊าด อันนี้คือเก็บคู่มื้อเลยครับ ตอนเช้า พุ้นนะพี่น้อง โอ้ คู่ง่า คู่ยอด คู่ดอกเลยครับ คลิปนี้ครับ ชมสวนครับ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ